สวัสดีค่ะทุกคนจ้ะ วันนี้หนูนาจะพาพี่น้องมา เลาะเบิ่งนาเนาะพี่น้องแล้วก็มาเลาะเบิ่งคลองจ้ะเจ้าหลงลงไปไล่นกอยู่ในไร่นาเด้อพี่น้องเด้อ จ้ะทุกคนจ้ะทุ่งนาเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวก็อยากเขียวอยากเขียวเนาะจ้ะอันนี้ข้าวตัดใบแล้วเด้อจ้ะทุกคน จ้ะ มาตั้งสูบรอน้ำเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่า อีกสองมื้อน้ำจะมาเนาะค่ะ ก็เลยเอาสูบมาตั้งรอพี่น้อง จ้ะตั้งสูบรอเลยพอน้ำเราก็ได้ตั้งเลยนะจ้า ตั้งสูบรอน้ำนะคะทุกคนจ้ะน้ำคลองก็แห้งเนาะ เพราะว่าบ้านหนูนา แล้งเนาะพี่น้องปีนี้แล้งเนาะจ้ะรอแต่ทางการเพิ่นส่งน้ำมาให้เนาะค่ะ อันนี้ก็มาตั้งสูบรอนะจ้ะ คือความหวังของชาวนาเราเนาะพี่น้องเนาะ จ้ะเส้นทางนี้ก็จะมาจากทางพิมายเด้อพี่น้องเพิ่นก็ส่งมาจากทางพิมายเนาะจ้ะอันนี้ก็สิไปให้ชาวบ้านเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ พี่น้องตามริมคลองเพิ่นก็เอาสูบมาตั้งรอเป็นแถว จ้ะเวลานั้นเพิ่นก็สิปล่อยน้ำมาให้ จ้ะทุกคนพอปล่อยน้ำมาให้ก็สิ เพิ่นก็จะสูบพร้อมกันเด้อพี่น้องเพิ่นก็สิบอกว่า เออเพิ่นสิกำหนดมาเนาะว่าเออโซนนี้จะจักชั่วโมงจั่งซี้น่ะพี่น้องจะตั้งสูบรอน้ำจากความหวังของชาวนาเราเนาะพี่น้องเนาะน้ำบ่พอจ้ะน้ำบ่พอน้ำบ่พอใช้ เพราะว่าทางนี้แล้งพี่น้อง จ้ะทางนี้แล้งจ้ะอันนี้ก็เป็นคลองต่อกันเนาะพี่น้องเนาะ จ้ะหนูนาพามาเลาะคลองต่อกัน จ้ะเบิ่งนี่เด้อพี่น้อง เมื่อตะ จ้ะก็สิมีตาน้ำอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะจ้ะก็สิส่งมาตั้งทางนี้นำพี่น้องเพิ่นว่าอีกสองมื้อน้ำจะมาเด้อเพิ่นบอกชาวบ้านไว้เนาะจ้ะชาวบ้านก็ตั้งสูบรอแซวจ้ะตั้งเป็นแถวๆไปเนาะพี่น้องเนาะตั้งสูบรอน้ำจ้ะทุกคนชีวิตเกษตรกรเรา จ้ะอยากได้ข้าวใส่น้ำโอ้ยอยากน้ำใส่ข้าว <laughs> จ้ะทุกคน จ้ะน้ำคลองแห้งนะจ๊ะวันนี้ก็วันที่สิบ สิบแปดกรกฎาคมเด้อพี่น้องเนาะสิบแปดกรกฎาคมสองห้าหกแปดเนาะจ้า แถวบ้านยายนาเนาะจ้าก็ยังแล้งอยู่เลยจ้ะทุกคนจ้ะยังรอความหวัง ยังรอความหวังจากน้ำคลองที่เพิ่นส่งมาให้เนาะจ้าจ้ะจะส่งมาด้านนี้จ้ะทุกคน โอ้อีกสูบแบบตั้งไว้ชาวบ้านตั้งรอไว้เนาะจ้ะทุกคน จ้าจะเป็นลักษณะนี้เด้อพี่น้องจ้านี่เป็นคลองมาเนาะค่ะเนาะ จ้ะจะเป็นสามแยกจ้ะสามแยกทางนี้ก็จะเป็นสูบของหนูนา แล้วเพิ่นก็จะมาตั้งจ้ะกำลังเริ่มตั้งกันเนาะจ้ะพี่น้องกำลังเริ่มตั้งกันนู้นจ้ะพุ่นเดี๋ยวเห็นอยู่พุ่นก็อีกสูบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ จ้ะน้ำเลาะคลองเพราะว่าปีนี้นาแล้งเนาะจ้ะทางการเพิ่นก็สิส่งมาให้ จ้ะเพิ่นจะเอามาจากท่าพิมายเด้อจ้ะน้ำท่านี่มาจากพิมายเด้อพี่น้อง จ้ะเขตเขตหนูนาปีนี้ฝนแล้งจ้ะจ้ะปีกายฝนดีอยู่จ้ะทุกคนจ้าตั้งสูบรอฝนนะจ้ะอุ้ยรอน้ำจ้ะตั้งสูบรอน้ำรอน้ำที่เพิ่นนำมาให้เนาะจ้ะเพิ่นก็เห็นใจบ้านเฮาเนาะชาวนาเฮาจ้ะชาวนาเฮาก็มีความหวังเนาะจ้าตั้งสูบรอไว้เลยเพิ่นว่าก็พากันมาตั้งสูบรอจ้ะพอน้ำมาเพิ่นก็สิบอกว่าติดเครื่องสูบเพิ่นก็สิว่าเนาะพี่น้องก็สิได้ติดเครื่องสูบจ้ะติดเครื่องสูบพร้อมกันเนาะทุกคนจ้ะน้ำสะอาดสะอาดเด้อพี่น้องเวลาเพิ่นเอาน้ำมาอู้ยเดี๋ยวหนูนาสิพาพี่น้องมาเบิ่งเด้อยามน้ำมาใสสะอาดจ้ะน้ำมูลเนาะเวลามาปลาก็มานำเด้อพี่น้องทั้งปลาทั้งหอยมานำเนาะจ้าจ้ะใช้เครื่องสูบมื้อนี้เนาะจ้าพี่น้องจ้ะแถวหนูบ้านหนูนาจะใช้เครื่องสูบมื้อนี้จ้ะทุกคนจ้ะใช้เครื่องสูบรถไถนาเดินตามเนาะค่ะรถไถนาเดินตามนี่แหละพี่น้องพอพอมาใส่เครื่องสูบก็เป็นดึงสูบได้เนาะพี่น้องเนาะแต่พอเอาไปใส่รถแต๊กๆก็จะเป็นที่ลากรถแต๊กๆเนาะจ้ะแต่เป็นเครื่องสูบจ้ะสูบท่อสูบพญานาคจ้ะทุกคนจ้าขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่เข้ามาชมนำจ้าตั้งสูบรอน้ำจ้ะทุกคนจ้ะความหวังของชาวนาเฮาเนาะจ้ะขอบคุณค่ะจ้ะสูบจากนี่มานี่เนาะพี่น้องเนาะลงไหนาบับสวัสดีค่ะ